การบ้านได้ดีกว่ากันแล้วครับเปิดเกมเดินต่อเลยครับก้องพระจันทร์ แต่ว่าฉลามทองเองไม่ถอยแล้วครับยกนี้ก็เปิดเกมเดินชนเหมือนกันครับชิงเดินเหมือนกันครับอ่ะดูในหน่อยครับ
อ่ะยกนี้นี่ของหนักน่าจะมาแล้วนะครับ ทั้งก้องพระจันทร์แล้วก็ฉลามทองครับภาคที่สามโอ้โหเลือดมาแล้วครับมายกที่แล้วยังบอกอยู่เลยนะครับว่าทั้งคู่เหนียวครับโอ้มีแผลแตกแล้วนะครับต้องมาดูครับว่าบริเวณไหนแต่น่าจะเป็นแผลแตกของ ก้องพระจันทร์นะครับ
ดูครับ แตกแตกไปครับก้องพระจันทร์บอกอย่างนั้นครับดูครับไม่สนครับเดินเบียดลุยเข้าไป แต่ว่าฉลามทองวันนี้นี่ต้องบอกว่ามาละเอียดเหลือเกินครับ นอกในนี่แกชกค่อนข้างละเอียดครับ
ชักจะบ้าเลือดแล้วครับเดินเข้าหา แข้งซ้ายหมัดขวาครับทีเด็ดอยู่ที่หมัดครับหมัดของก้องพระจันทร์ครับ ตีได้ไม่ได้ครับยังไม่ชัดนะครับกรรมการจับแยกออกมาก่อน
พยายามจะใช้หมัดมากขึ้นนะครับก้องพระจันทร์ น่าจะมีเลือดบริเวณจมูกครับน่าจะเป็นเลือดกำเดาครับอ่ะโดนแข้งขวาไปก็หมัดแหมยังไม่ถึงครับฉลามทองช่วงชกแกมายาวยาวจริงๆครับอ่ะวงในครับตีได้ไหมอ่ะถ้าตีได้กรรมการยังให้ตีนะครับถ้าตีไม่ได้กรรมการธงชัยดึงแล้วก็มามาสู้กันกลางเวทีต่อครับ
เดินไม่หยุดครับทางด้านของก้องพระจันทร์ครับ เน้นหมัดแล้วครับแหมแก เสียดายแกไม่มีอาวุธนำครับแต่ว่าวงในนี่ได้ลุ้นครับมีศอกมีหมัดครับระยะประชิดเอาแล้วครับเร่งเสียบเข่าฉลามทองไม่สนแล้วครับค่อยๆเลาะเข้าไปดันเข้าเชือกครับเอาทรงเอารูปไว้ก่อนครับ
หนึ่งคนสู้ด้วยกลยุทธ์ครับส่วนอีกหนึ่งคนสู้ด้วยลูกขยันครับคุณชอบแบบไหนครับแต่ว่านาทีนี้เปิดหัวแบบนี้เลยครับเดือดตั้งแต่คู่แรก หมัดขวาแข้งขวาเตะเจาะล่างครับ
เอา
ฉลามทองมีคืนมาเหมือนกันนะครับ ก้องพระจันทร์ว่ายังไงครับยังคืนไม่ได้
โอ้โหสุดมันเลยนะครับ เปิดหัวครับในช่วงที่สองศึกเพชรยินดีครับมวยมันสนั่นเมืองครับมาหมัดของก้องพระจันทร์โอ้ย้
โอ ย
ต่อยหน้าหงายเลยครับโดนแล้วโดนแล้วต้องเก็บอาการนะครับ
โอ้โหคุณภาพอีกคู่แล้วครับจากเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับเปิดหัวคู่แรกช่วงที่สองครับ ก้องพระจันทร์นี่ดูครับหัวใจใหญ่กว่าตัวแล้วครับเพราะรูปร่างเล็กแต่หัวใจใหญ่เหลือเกินครับดูครับ เดินเบียดเข้าในแต่ก็ต้องชื่นชมฉลามทองครับแหมแกสมาธิดีมากครับเกมวันนี้ครับ
สงสัยไม่อยากให้เลือดกำเดาออกคนเดียวครับ อยากให้คู่ต่อสู้นี่กำเดาไหลเหมือนตัวเองครับ สาวหมัดอย่างเดียวเลยครับชั่วโมงนี้ครับหมัดขวาครับโอ้โหแต่ละหมัดที่ออกไปครับ ถ้าคลำเป้าเจอแบบแม่นๆนะแต่ว่าโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะตีเข่าซ้ายครับแต่ไม่มีหมัดเป็นใบเบิกทางครับหมัดของก้องพระจันทร์
มา อย่ารับเยอะนะครับฉลามทองนี่รับเยอะไม่ดีนะครับโอ้แล้วก้องพระจันทร์นี่เอ้าโดนแข้งไปก่อนครับหมัดอื้อหือหมัดอีกทีหนึ่งครับโอ้ออกโอ้โหแกเหวี่ยงเหวี่ยงน่ากลัวครับยัดเข่าเข้าไปบิดเหลี่ยมอ่า
เอาแล้วเอาแล้วครับแม่แบบนี้นี่ได้เฮครับทางด้านของก้องพระจันทร์ไม่สนแล้วครับนี่แหละครับลูกขยันลูกพยายามครับใครบอกไม่มีผลครับแม่ทำท่าว่าจะห่างครับแต่ว่าชุดนี้ครับก้องพระจันทร์ทำได้ดีมากครับไล่ตีตื้นเลย
นะครับทีมงานเดียวกันเลยครับ สตอเดือดจริงๆครับคู่นี้ครับชอบแบบไหนครับกระบี่หรือว่าหาดใหญ่สงขลาครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สี่เท่านั้นครับมาชกตั้งแต่ยกแรกเลยครับเอาหมัดมาโอ้ยบวกน้ำกระจายทั้งคู่เอาหยุดมาหยุดไม่ได้นะครับมาถ้าหยุดนี่ฉลามทองเลือกครับก้องพระจันทร์ยังเดินต่อยัดเข่าเข้าไปครับอ่าวงในตีไม่ได้กรรมการธงชัยงัดแยกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ชกได้ถูกทรงแล้วครับทางด้านของก้องพระจันทร์ครับแกเดินเบียดติดหายใจรดต้นคอครับทำให้ทางด้านของฉลามทองนี่ออกอาวุธไม่ทันแล้วครับแข้งซ้ายเขานี่ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าฉลามทางด้านของก้องพระจันทร์นี่แกเดินเร็วเดินติดครับทำให้ฉลามทองออกอาวุธสกัดได้ช้าเกินไปครับเอาละครับยกนี้ยกสี่สำคัญครับก้องพระจันทร์เดินเบียดเหมือนเดิมครับ
ต้นต้นฉลามทองติดเบรกได้ก็จริงนะครับแต่ว่าพอก้องพระจันทร์เดินเร็วนี่โอ้โหชักจะเบรกไม่ทันเหมือนกันครับภาพเบรกชักจะไหม้เลยครับหมัดขวาครับ วงในครับวงในตีไม่ตีครับ ถ้าไม่ตีออกมาตรงกลางกลางเวทีก่อนครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ สุดๆเลยนะครับสุดๆเลยนะครับ ก้องพระจันทร์ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าซ้อมแบบไหนครับ กินอะไรเป็นอาหารครับ โอ้แกเดินไม่หยุดเลยครับเลือดกำเดาก็ยังออกอยู่นะครับดูครับ อ้าวล็อกไว้ก่อนครับฉลามทองพยายามตีคืนกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
เดินต่อเนื่องก้องพระจันทร์ครับ <laughs> ไม่สนแล้วครับสถานการณ์ได้เปรียบเสียเปรียบไม่รู้ครับดูครับไปตามเกมครับ ชกแบบเครื่องจักรเลยครับเปิดเกมเดินชนเดินลุยอย่างเดียวครับขณะที่ฉลามทองเองก็พยายามแล้วครับ จะไล่แขนวงในครับวงนอกก็มีแข้งครับแต่ว่าหยุดไม่อยู่ครับแกเดินถึงตัวตลอดครับก้องพระจันทร์
ผมนึกออกแล้วเมื่อกี้ออสถามว่ากินอะไรเข้าไปสงสัยจะกินด่วนเก้าสิบเก้าเข้าไปครับ ก้องพระจันทร์ครับโอ้โหแข็งแรงดีครับ
โอ้โหสุดๆเลยนะ
แต่ว่าอย่าพึ่งนะครับ ไอ้ที่ใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เรื่องของบัตรหมัดมวยมวยครับ หลายตลบก็มีให้เห็นมาแล้วครับ เดินบวกต่อลุยต่อครับก้องพระจันทร์ครับ
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ยกนี้ยกสี่ครับในช่วงท้ายๆ โอ้ก้องพระจันทร์ ยังเดินอยู่ครับอ่ะ แล้วก็โดนอาวุธเหมือนกันนะครับ โอ้แต่ว่าโดนต่อโดนเนี่ยแหละครับมาจังหวะโดนต่อโดนครับฉลามทองมีแกว่งครับ
ดูแล้วระบบหายใจครับแม่มีปัญหาแล้วครับพอก้องพระจันทร์เดินเบียดติดครับ แกกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีมากครับก้องพระจันทร์ครับรูปร่างที่เสียเปรียบนี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคแล้วครับแผลแตกที่มีเลือดไหลออกมานี่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาครับ ไม่ได้ทำให้เขาได้หยุดเดินได้เลยครับมาถึงตรงนี้นี่สี่ยกกำลังจะผ่านพ้นไปนี่แกเดินจริงๆครับทางด้านก้องพระจันทร์แล้วก็ออกอาวุธต่อเนื่องด้วยครับ
กลายเป็นคนบ้าเลือดไปเลยแหละครับก้องพระจันทร์ครับ อ้าวฉลามทองต้องยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับสถานการณ์เป็นแบบนั้นนะครับ โอ้โหกระชุ่มกระชวยขึ้นมาไหวหรือเปล่าครับช่วงปลายปลายยกที่สี่ครับ
โดนแล้วเหมือนมีอาการจะจะยุบเลยนะครับฉลามทองครับโอ้โห ไม่รู้โดนอะไรบ้างครับทั้งหมัดทั้งศอกครับใกล้ๆหมดยกที่สี่ครับนัดห้าแสนครับแต่ว่าตอนนี้ครับ ฉลามทองหนึ่งล้านครับได้ไม่ได้ครับสามนาทีสุดท้ายครับ
ว่าที่ผู้ทำลายสถิติครับเขาชื่อฉลามทองนะครับเดินเข้าหาครับต่อยหมัด
โอ้ย
ต่อยหมัดแต่ว่าแหม เจ้าก้องพระจันทร์ก็เดินเข้ามาครับทำให้หมัดมันคล่อมไปครับ
พยายามเดินต่อยหมัดครับทางด้านของฉลามทอง ก้องพระจันทร์ดูครับไม่อุ้ยไม่จะว่าไม่แลกครับยังมีศอกอยู่ครับก้องพระจันทร์ดูครับศอกซ้ายศอกขวา ไม่ยังมีแถมให้ครับดูครับแม่ซอยเข่าซ้ายเข้าไป ฉลามทองพยายามจะเร่งแล้วครับกับอาชีพหนึ่งล้านบาทครับแต่ว่าก้องพระจันทร์ไม่ยอมครับไม่ให้ง่ายๆเลยครับ จะเอาหนึ่งล้านบาทก็ต้องมีเจ็บตัวกันหน่อยต้องพยายามกันหน่อยครับ
วันนี้นี่ฝนตกนะแต่ไม่รู้ที่นี่ฟ้าจะผ่าหรือเปล่าครับ
นะ ถ้าฟ้าผ่านี่ ผู้บรรยายก็เสียวๆเหมือนกันนะ <laughs> สา สาบานสาบานไว้หลายที่เหมือนกันนะครับ
เออผมมาทำบาปไว้เยอะด้วยครับครับผม
อ่ะเวลายังเหลืออีกเกือบเกือบสองนาทีนะครับ
อ่า
ฉลามทองกับเงินอัดฉีดหนึ่งล้านบาทครับ
แต่คู่นี้ผมว่าอีกภาคนึงเนี่ยได้นะ
ก็ถือว่าโอ้ชกกันสนุกเร้าใจอะครับ
อืม อ่า อ่ะเดินเข้าไปครับฉลามทองครับเอาไม่เอาครับ
โอ้ ฉลามทองบอก หนึ่งล้านบาทเอาไว้ไฟหน้าครับ
เออ
ไฟนี้สิบล้านก็ก็ไม่ได้แล้วครับแหมทรงแบบนี้เจ้าตัว น่าจะใช้พละกำลังมาเยอะแล้วครับพยายามจะฮึดพยายามจะฝืนแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับ ส่งสัญญาณสงบศึกครับนี่ครับ
ต้องชื่นชมก้องพระจันทร์ด้วยนะครับ วันนี้วางแผนมันเนียบเลยครับเดินตั้งแต่เป้งยกแรกครับ
แสดงว่าความผิดพลาดสองครั้งก่อนหน้านี้นี่นำมาเป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าก้องพระจันทร์เคยแพ้มาที่ใต้ที่สองครั้งเลยนะ นี่เป็นครั้งที่สามที่เจอกันนะครับ
ผมสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่เจอกันมาเขาบอกว่าก้องพระจันทร์นี่เดินช้าหน่อย ไฟที่แพ้มานะครับไฟนี้นี่โอ้ยกแรกแกเดินเลยครับบดเบียดไปเรื่อยครับ อ่ะเหลืออีกห้าสิบวิสุดท้ายนะครับนี่เป็นคู่เปิดหัวครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับแล้วก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลุกไปไหนโดยเด็ดขาดครับช่อฟ้านาบิวครับคู่เอกช่วงสองครับ คู่นี้ใครไม่ดูนี่อย่าเรียกตัวเองว่าแฟนมวยครับ
ไม่รู้ว่ายางจะแตกหรือว่าไส้จะแตกครับ คู่เอกช่วงสองนะ
คู่ วัดกันเลยนะครับช่อฟ้านี่
อืม
ยืนระยะเป็นมวยค่าตัวเงินแสนมายาวนานครับส่วนนาบิวนี่ชกมาไม่เยอะครับแต่ว่าแกขึ้นชั้นแบบพรวดพรวดเลยครับล่าสุดนี่แพ้เขี้ยวพยัคฆ์ก็จริงนะครับแต่ว่ามาสองยกสามยกทำเขี้ยวพยัคฆ์นี่หายใจทางปากเหมือนกันครับ อ่ะ รอระฆังยกสุดท้ายนะครับนักมวยทั้งคู่ก็ไม่ออกอาวุธใส่กันแล้วครับ
ส่วนคู่ต่อไปนี่เพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับวันนี้ท่านผอ.นพกรพุทธานี่นำทีมมาเองเลยครับ ภาคสองครับเจอกับเพชรรัตนะเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับหรือว่ารัตนะน้อยสิทธิ์ครูเพรียนนะครับแล้วก็คู่รองช่วงหลังนี่เด็ดดวงเล็กเจอกับฟ้ามีชัยคู่เอกอย่างที่บอกไปเลยครับส่วนสูงไม่เท่าน้ำหนักเท่านะครับช่อฟ้านาบินครับ
กอดคอเป็นเพื่อนรักกันนะครับเกมจบนี่ทุกอย่างจบนะครับพี่น้องร่วมอาชีพเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับเดินรวบรวมมาให้คะแนนนะครับสามท่านมีกรรมการศาสตรากรรมการชัยยุทธแล้วก็กรรมการสินชัยครับ แก้มือได้สำเร็จนะครับก้องพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลเลอรี่ครับหรือหรือสีเสื้อใหม่ครับออัจฉริยะนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฉลามทองลูกคลองตันไป